ทีมฟุตบอลในเจลีกทีมใหม่ที่แฟนบอลไทยจะเทใจให้อีกหนึ่งทีม หนึ่งในนั้นก็คงหนีไม่พ้นทีมน้องใหม่อย่างโออิตะ ทรินิตะ หลังจากปี 2017 มีนักเตะไทยอย่างเจ้ายิมวรชิต คณิตศรีบำเพ็ญได้บินลัดฟ้าไปร่วมฝึกซ้อมและทดสอบฝีเท้ากับทีมโออิตะมาแล้ว ในสมัยที่ทีมโออิตะยังอยู่ที่ลีกพระรองอย่าง J2 และบัดนี้มันก็ถึงคิวของนักเตะไทยอีกหนึ่งคน ที่จะได้ไปร่วมวาดลวดลายในศึกเมจิยาสุดะ J1 ลีก 2019 เพื่อโชว์ศักยภาพของนักเตะไทยให้ทุกคนได้เห็นอย่างดินแดนแห่งซามูไร และสำหรับคลิปนี้ รายการ J-League Special จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับทีมโออิตะ ทรินิตะ ทีมต้นสังกัดใหม่ของเจ้านิวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์กองกลางทีมชาติไทยสายพันธุ์ระห่ำแต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับทีมโออิตะ ทรินิตะ ปุ่มไลค์และปุ่มกด Subscribe อยู่ด้านล่าง อย่าลืมกดติดตามกันไว้ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา โออิตะ ทรินิตะ คือหนึ่งในทีมที่มีอายุน้อยที่สุดในญี่ปุ่น พวกเขาก่อตั้งขึ้นมาในปี 1994 หรือมีอายุแค่เพียง 25 ปีเท่านั้น และเข้าร่วมดิวิชั่น 1 ของจังหวัดในนามโออิตะ ทรินิตี้ ก่อนที่พวกเขาจะคว้าแชมป์ได้ 2 ปีรวด ก้าวพรวดขึ้นสู่ JFL หรือ Japan Professional Football League ในปี 1996 และในปี 1999 พวกเขาก็เป็นหนึ่งในทีมชุดก่อตั้ง J-League Division 2 หรือว่า J2 และเปลี่ยนชื่อมาเป็นโออิตะ ทรินิต้าหรือว่าทรินิไตที่แปลว่า 3 เพื่อแสดงถึงการสนับสนุนจากแฟนบอล สปอนเซอร์ และหน่วยงานของรัฐบาล และในปี 2002 ประวัติศาสตร์ของทีมก็ต้องถูกจารึกขึ้น เมื่อพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ J2 และเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดอย่าง J1 ได้สำเร็จ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ยืนหยัดอยู่บนลีกสูงสุดได้ถึง 7 ฤดูกาล ก็คือในช่วงฤดูกาลปี 2003 ถึงปี 2009 และโดยเฉพาะในปี 2008 ผลงานของพวกเขาก็ต้องทะยานขึ้นราวกับกระสวยอวกาศ เมื่อโออิตะสามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยผลงานจบเป็นอันดับ 4 ของตารางบนลีกสูงสุด ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังเข้าไปปราบทีมชิมิสุเอสพาวในศึกนาบิสโก้คัพนัดชิงชนะเลิศ ด้วยผลสกอร์ 2-0 และคว้าแชมป์มาครองได้ แต่หลังจากนั้นความสำเร็จก็ไม่เคยมาเยือนถิ่นโออิตะอีกเลย และแค่เพียงฤดูกาลเดียวจากทีมที่เคยรุ่งโรจน์และมีผลงานที่ดีเยี่ยม กลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อในปี 2009 พวกเขาก็ต้องเจอกับปัญหาทางด้านการเงิน จนทำให้ผลงานของทีมต้องดำดิ่งลงจนตกชั้นสู่ J2 อีกครั้ง และในปี 2010 ถึงปี 2012 พวกเขาตะลอนอยู่ในลีก J2 อยู่ถึง 3 ฤดูกาล และในปี 2013 พวกเขาก็กลับขึ้นสู่ J1 ได้อีกครั้ง แต่ทว่าใน J ลีกยุคใหม่เป็นลีกที่มีการแข่งขันที่สูงอยู่แล้ว ลีกสูงสุดคือลีกที่รวบรวมทีมชั้นยอดอยู่ตรงนั้น ไม่แข็งแกร่งจริงๆ อยู่ไม่ได้ และในปีนั้นบนลีกสูงสุดเหล่านักรบแห่งคิวชูถึงแม้จะเจอกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่พวกเขาต้องเผชิญกับสภาพปัญหาทางด้านการเงินที่ไม่สู้ดีนักไม่มีแม้กระทั่งสปอนเซอร์หนุนหลัง แต่พวกเขาก็โชว์สปิริตบนลีกสูงสุดได้อย่างน่าชื่นชม โออิตะยืนหยัดอยู่ในเจลีกได้เพียงแค่ปีเดียวก็ต้องตกชั้นกลับสู่ J2 ตามเดิมด้วยการปิดฉากของซีซั่นด้วยการรั้งเป็นอันดับที่ 18 ของตาราง และหลังจากปี 2015 สถานการณ์ของโออิตะก็ดำดิ่งลงอีกเมื่อพวกเขาต้องหล่นสู่ J3 เป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่มีการก่อตั้งสโมสรมา แต่ทว่าในลีกล่างพวกเขาก็ใช้เวลาเพียงไม่นานเมื่อในปี 2016 พวกเขาได้แต่งตั้งโทโมฮิโร่ คาตาโนะซากะเข้ามานั่งแท่นกุนซือใหม่ของทีมก่อนที่โทโมฮิโร่จะพาทีมประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ของ J3 และพาทีมเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาเล่นยังลีก J2 ภายในเวลาแค่ฤดูกาลเดียวได้สำเร็จ และในปี 2018 พวกเขากลับมาอีกครั้งเมื่อสามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โออิตะ ทรินิตะกลับขึ้นมาสู่โอโซนแห่งลีกสูงสุดด้วยการเป็นรองแชมป์ของ J2 เป็นการกลับขึ้นมาเล่นยังลีกสูงสุดอีกครั้งในรอบ 5 ปีพร้อมกับทีมมัตสึโมโตะยามากะทีมน้องใหม่ซึ่งเป็นแชมป์ลีก J2 2018 ที่ผ่านมา ซึ่งทีมมัตสึโมโตะยามากะก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เริ่มติดหูแฟนบอลไทยในช่วงขวบปีที่ผ่านมาเพราะเป็นทีมที่มีข่าวในการคว้าตัวนักเตะไทยมาร่วมทัพหลายคน ไม่แน่นะครับในอนาคตถ้าหากนักเตะไทยของเรามีผลงานดีๆเราอาจจะได้เห็นนักเตะไทยไปเล่นให้กับทีมมัตสึโมโตะยามากะก็เป็นไปได้ สนามโออิตะแบงค์โดมหรือที่รู้จักกันดีในชื่อสนามบิ๊กอายสร้างโดยสถาปนิกชาวญี่ปุ่นอย่างคิโชคุโรคาวะโดยมีรูปร่างคล้ายกับดวงตาขนาดยักษ์เริ่มเปิดใช้งานในเดือนพฤษภาคมปี 2001 เพื่อใช้ในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2002 ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วมกับเกาหลีใต้ซึ่งในตอนนั้นมีความจุอยู่ที่ 43,000 ที่นั่งก่อนจะลดลงมาให้เหลือความจุเพียง 40,000 ที่นั่งจนถึงปัจจุบัน โดยมี 3 เกมฟุตบอลโลกปี 2002 ที่ใช้สนามนี้ลงทำการแข่งขันได้แก่ ตุนิเซียพบเบลเยียมเม็กซิโกพบอิตาลีและสวีเดนพบเซเนกัล โดยลักษณะพิเศษของสนามแห่งนี้โดมจะสามารถเปิดปิดได้ตามต้องการทำให้สามารถแข่งขันได้ทุกสภาพอากาศเหมือนกับสนามซัปโปโรโดมรังเหย้าของคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่สามารถเปิดปิดโดมได้เช่นกัน และนี่คือสกู๊ปของ J-League Special กับเรื่องราวของทีมโออิตะ ทรินิตะที่ทาง channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ คลิปหน้าจะเป็นคลิปประวัติที่น่าสนใจของทีมฟุตบอลในเจลีกของนักเตะไทยคนใดอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเอามาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นาคาเซียทีวีต้องขอตัวลาไปก่อนขอความสุขจงอยู่คู่กับพี่น้องแฟนบอลชาวไทยทุกๆคนสวัสดีครับ